ก็ตรงจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่ลูกค้าไปเบียดมานะครับสังเกตดูนะครับไม่มีรอยบนสีรถเลยนะครับแต่เกิดรอยแค่บนผิวฟิล์มเท่านั้นนะครับนะฮะแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะมาดูตรงจุดนี้นี่ฮะอันนี้คือผิวของฟิล์มนะครับอันนี้เป็นผิวของสีรถคันอื่นนะครับที่มาโดนฟิล์มของรถลูกค้าครับวันนี้เราก็อยู่กับรถ BMW X1 นะครับลูกค้าติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันจากทางร้านออกไป และมีปัญหาอุบัติเหตุเฉี่ยวชน ซึ่งเป็นปัญหาที่ลูกค้าทุกท่านเจอกันอยู่แล้วนะฮะหลังจากติดตั้งฟิล์มออกไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่าฟิล์มของทางร้านเราเนี่ย protect รถของลูกค้าได้ระดับไหนครับตอนนี้ก็เป็นจุดที่ลูกค้าไปเฉี่ยวชนนะครับมานะฮะแล้วก็พื้นผิวของฟิล์มเนี่ยมีความเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเดี๋ยวหลังลอกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าสีรถของลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรหรือไม่และลอกมาฟิล์มของเราทิ้งคราบกาวหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นฟิล์มของทางร้านนะครับมีคุณสมบัติพิเศษนะติดตั้งบนสีรถแล้วเนี่ยลอกออกไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ ลูกค้าใช้งานไปประมาณ 6 เดือนแล้วนะครับคันนี้นะฮะลอกมาก็ไม่มีคราบกาวเลยนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าฟิล์มของทางร้านเราไม่ทิ้งคราบกาวก็ตรงจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่ลูกค้าไปเบียดมานะครับสังเกตดูนะครับไม่มีรอยบนสีรถเลยนะครับแต่เกิดรอยแค่บนผิวฟิล์มเท่านั้นนะครับนะฮะแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะมาดูตรงจุดนี้นี่ฮะอันนี้คือผิวของฟิล์มนะครับอันนี้เป็นผิวของสีรถคันอื่นนะครับที่มาโดนฟิล์มของรถลูกค้านี่นะฮะจริงๆอ่ะใช้น้ำยาเช็ดก็ออกนะฮะแต่ว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเพราะว่าอยากจะให้ฟิล์มมันคงสภาพเดิมครับแล้วก็จุดนี้อีกหนึ่งจุดนะครับที่ลูกค้าไปมีอุบัติเหตุเบียดเฉี่ยวชนมานะครับแต่จุดเนี้ยส่งผลเสียแค่หน้า top coat ฟิล์มเดี๋ยวเราจะให้ช่างเนี่ยเอาน้ำยามาเช็ดออกตรงจุดนี้สามารถเอาน้ำยาขัดมาเช็ดออกและออกได้ 100% เลยนะครับครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันหรือติดตั้งเฉพาะจุดนะครับก็โทรมาปรึกษาหรือสอบถามกับทางร้านได้นะครับอยากได้งานปกป้องแบบนี้ หรือฟิล์มที่มีคุณภาพในการปกป้องลักษณะนี้นะครับโทรมาได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ